ในช่วงนี้ที่อยู่ระหว่างการพิจารณาผ่อนปรนในระยะที่2นะคะทางโฆษกศบคก็แสดงความกังวลต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 รอบใหม่ค่ะจึงได้เน้นย้ำให้ผู้ประกอบกิจการที่ได้รับการผ่อนปรนนั้นต้องปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดทีเดียวค่ะ
ค่ะและแม้ว่าตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อใหม่จะอยู่ที่ 2 คนเมื่อวานนี้นะคะแต่ว่าทางโฆษกศบคชี้ว่ายังไม่ไว้วางใจเพราะว่ายังมีปัจจัยเสี่ยงต่อการติดเชื้อสูงอยู่ค่ะ โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือศบคแถลงพบผู้ป่วยติดเชื้อใหม่ 2 คนทำให้ยอดสะสม 3,017 คนและจำนวนนี้รักษาหายแล้ว 2,798 คนส่วนอีก 163 คนอยู่ระหว่างการรักษาขณะที่ไม่พบผู้เสียชีวิตเพิ่มทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมอยู่ที่ 56 คน และแม้ว่าตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อจะลดลงแต่ก็ยังวางใจไม่ได้นะคะซึ่งปัจจัยเสี่ยงจาก 2 สัปดาห์ล่าสุดพบผู้ติดเชื้อจากศูนย์กักกัน 23 คนตามมาด้วยการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกและผู้ติดเชื้อในชุมชน 18 คนผู้สัมผัสผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้า 16 คนผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศและเข้าสู่สถานกักตัวของรัฐหรือว่า State Quarantine 12 คนและติดเชื้อจากสถานที่ชุมชนอีก 3 คน โฆษกศบคยังได้อ้างข้อมูลจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขถึงตัวเลขการตรวจหาผู้ติดเชื้อโควิดมากกว่า 280,000 คนและพบผู้ติดเชื้อ 3,000 คนหรือคิดเป็นร้อยละ 1.05 ซึ่งอัตราการตรวจถือว่ามากกว่าไต้หวันเวียดนามและญี่ปุ่น
ลำดับที่3เนี่ยคือจะเป็นอันดับที่1จำได้ไหมครับผมจะรายงานต่อติดจากคนที่อยู่ในครอบครัวติดจากคนที่เคยป่วยมาก่อนตอนนี้ลงมาเป็นอันดับที่3เพราะว่าเรามีระบบของการกักกันนะครับแล้วก็ระบบของการค้นหาเชิงรุกที่ดีนะครับ แล้วก็อันดับที่4คือผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วเข้าสถานกักกันของรัฐนะครับแล้วก็ไปสถานที่ชุมชนข้อที่5นี่แหละครับถึงแม้จะเจอน้อยแต่ก็เป็นจุดที่ต้องระวัง เพราะเราจะมีการ ขยายมาตรการในการผ่อนปรนเข้าไปสู่ระยะที่2ซึ่งถึงแม้ตัวเลขจะเป็นตัวเลขหลักเดียว
โฆษกศบคย้ำนะคะว่ามาตรการผ่อนปรนให้กิจการและกิจกรรม 6 ประเภทต้องคำนึงถึงการป้องกันและปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเพราะเกรงว่าจะทำให้เกิดการระบาดของโควิด -19 รอบ 2 ทั้งนี้มาตรการผ่อนปรนทางศบคนั้นจะต้องพิจารณาให้ครอบคลุมทั้งทางด้านสาธารณสุขเศรษฐกิจและสังคม ส่วนตู้ปันน้ำใจที่มีอยู่ทั่วประเทศโฆษกศบคอยากให้มองเป็นเรื่องปกติว่าคนที่ขาดก็ต้องมารับของไปถือเป็นเรื่องที่ดีที่คนไทยมีน้ำใจแต่ย้ำว่าขอให้มีการเว้นระยะห่างมีการดูแลทำความสะอาดและของที่ได้รับไปนั้นจะต้องดีต่อสุขภาพของทุกคน ขณะที่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเมื่อได้เห็นภาพของตู้ปันสุขที่เป็นลักษณะการดูแลซึ่งกันและกัน จึงขอชื่นชมคนที่เป็นผู้ให้ และอยากฝากไปถึงผู้รับว่าจะต้องมีจิตสำนึก และอยากขอให้ทุกคนช่วยกันเพื่อให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ค่ะ